อันนี้ก็สูตรไผสูตรมัน สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ที่น่ารักของแอลทุกคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แอลจะพาเข้าครัวอีกแล้ว พอดีแอลเห็นน้องสาวของแอลมันเฮ็ดข้าวมันไก่กิน แอลก็เลยว่า เฮ้ย แอลมีไก่อยู่ น่องไก่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวแอลจะพามาเฮ็ดข้าวมันไก่สูตรของสาวแอลเมืองเกินร้อยจ้า สูตรดัดแปลงนะคะ จะมีเครื่องปรุงหรือวัตถุดิบบ่ค่อยจะเป๊ะปานใด แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันก็แซ่บ มันก็กินได้จ้าเพื่อนนะคะ สูตรของคนไกลบ้านจ้าเพื่อน เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันนำแอลเนาะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า แนะนำแอลได้ <laughs> ส่วนข้าวนี่เนาะจ้าเนาะ แอลจะใส่ข้าวหอมมะลินะคะ เดี๋ยวแอลเอาไปล้างแล้วก็ไปหุงเนาะ เดี๋ยวหุงข้าวกันบัดนี้เนาะ ข้าวของแอลก็จะหุงไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆ จ้า อุ๊บ อุ๊บล่า โอเค ตั้งตรงๆ หม้อนะคะ แอลตั้งน้ำให้มันเดือดแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ จ้า แอลจะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็รากผักชีของแอลบ่มีดอกจ้า รากผักชีของแอลบ่มี แอลจะใส่ก้านผักชีหอมเนาะจ้าเนาะ แซ่บคือกันนะคะ แล้วก็ใส่เซเลอรี่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะเฮ็ดน้ำซุปนะคะ เอาต้มไก่แล้วก็เอากินกับข้าวมันไก่เนาะ แอลจะใส่นี่ลงไป นี่ค่ะ หัวแครอท กระเทียมดองแอลบ่มี แอลก็จะใส่กระเทียมสดนี่แหละจ้าเพื่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แอลก็จะปล่อยให้น้ำมันเดือดนะคะ เดือด แล้วก็จะเอาไก่ลงเนาะจ้าเนาะ นะ แล้วเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนำจ้า แล้วแต่ความต้องการเนาะ ซีอิ๊วขาว โอเค ใส่ลงไปสองช้อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังไก่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแอลจะเอาไปเจียวนะคะ เพื่อที่จะเอามันของหนังไก่เนี่ยนะคะ เอาไปใส่ข้าวเนาะ เดี๋ยวแอลจะใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือมันนะคะ หนังไก่เนาะ จ้า หนังไก่เนี่ยแอลจะเจียวนะคะ แอลจะใส่เนี่ยน้ำลงไปนิดนึง เพื่อที่จะบ่ให้มันติดกระทะปานใดเนาะจ้าเนาะ เจียวง่าย โอเค จ้า พอน้ำต้มของแอลนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะจ้าเพื่อนๆ จ้า แอลจะปล่อยให้น้ำซุปของแอลนะคะ หรือว่าน้ำต้มของแอลให้มันเดือดนะคะ แล้วแอลจั่งเอาเนื้อไก่ของแอลลงนะจ้าเนาะ โอเค ส่วนขิงนี่แอลก็จะเอามาปอกเปลือกก่อนเนาะ แอลจะใส่ เอาไปล้างแล้วนะคะ แอลจะใส่ช้อนนี่แหละ ขูดเอาเปลือกมันออกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่น้ำจิ้มข้าวมันไก่ แล้วก็เอาไปใส่ข้าวมันไก่จ้าเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาหั่น อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้แอลจะหั่นใส่ข้าวมันไก่ของแอลนะคะ ส่วนนี้แอลก็จะเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ แอลจะเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของแอล โอเค จ้า น้ำซุปของแอลนะคะ มันก็จะมีฟองเนาะ แอลก็จะตักฟองมันออกจ้าเพื่อน ถ้าเนื้อไก่ของแอลสุกบ่สุกนะคะ แอลจะสังเกตได้นะคะ ถ้าเนื้อไก่ของแอลลอยโตขึ้นมานี่ก็แปลว่าเนื้อไก่ของแอลนะคะ สุกแล้วเนาะ ส่วนน้ำจิ้มของมันนี่แอลก็จะใส่พริก แอลจะบ่ตำนะ แอลจะบดเอาค่ะ พริกกับพริกแช่แข็งนะจ้าเพื่อนๆ จ้า คนไกลบ้าน <laughs> สูตรดัดแปลงเอาเนาะ แอลก็จะเอาใส่เครื่องบดเลยจ้ะ นะคะ แอลก็จะใส่ขิง โอ้ย ลูกแม่ ใส่ขิง ใส่พริกนะคะ ลงไปเนาะ แต่ว่าแอลจะบ่ใส่กระเทียมนะ ผู้ใดมีกระเทียมก็ใส่กระเทียมจ้ะ เพราะว่ากระเทียมแอลใส่น้ำซุปลงไปแล้วเนาะ แอลบ่มักกินกระเทียมปานใด ขิง พริก กระเทียม แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานลงไปค่ะ แล้วก็เต้าเจี้ยวจ้าเพื่อนๆ จ้า กลิ่นหอมคักเต้าเจี้ยวนี่ก็ได้ น้ำตาลปี๊บแอลบ่มี แอลจะใส่น้ำตาลน้ำอ้อยลงไป แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ลงไป จ้ะ ก็แล้วแต่ความต้องการของคนเฮาเนาะจ้ะเนาะ ปรุงตามใจของเจ้าของเลยเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นเราก็จะเอาส่วนผสมของแอลนะคะ น้ำจิ้มของแอลไปปั้นเนาะ นำกัน ปั้นเลยค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่แอล ซิมก่อนบัดนี้ แซ่บบ่แซ่บ อุ้ย แม่เจ้า แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยจ้ะ นี่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่แอลเสร็จแล้ว แล้วแต่ปรุงตามใจฉันเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่คะ จ้ะ น้ำจิ้มของแอลเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดข้าวบัดนี้ นี่ ข้าวสุกแล้วจ้ะ ข้าวสุกแล้ว แอลก็จะมาใส่ บุย ขิงลงไปจ้ะ ขิง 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 แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันหนังไก่ที่แอลเจียวเสร็จตะกี้เนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวแอลจะใส่รสดีรสไก่ลงไปนิดนึงจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เนาะ เพิ่มอโรมานะคะ ให้ข้าวมันไก่ของแอล ผู้ใดอยากให้ข้าวมันไก่แฉะจักหน่อยก็ใส่น้ำมันลงไปแทนน้ำผึ้งก็ได้จ้ะเพื่อน แต่ว่าของแอลกินแค่นี้แหละ แซ่บไปนะคะ ข้าวมันไก่จ้าเพื่อนๆ จ้า เนื้อไก่ของแอลนะคะ สุกแล้วเนาะ แอลก็จะเอาออกนะคะ ไปช็อกกับน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้หนังไก่ของแอลมันสวย เห็นไหมคะ ช็อก จ้าส่วนน้ำซุปเนี่ยเดี๋ยวแอลจะใส่ รสดีรสไก่ลงไปนิดนึงเนาะ แอลบ่มีฟักหรือว่าบ่มีมะระนะคะแอลก็เลยใส่หัวแครอทลงไปเนาะจ้ะเนาะกับนี่เลย celery ซิมไปดิ แซ่บ นี่จ้า ไก่ของแอลเสร็จละเดี๋ยวแอลจะมาหั่น โอ้ยแซ่บ นี่เดี๋ยว นี่ข้าวมันไก่แอลสูตรสาวเมืองเกินร้อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> สูตรมักง่ายมักง่ายกับแซ่บนะคะ นี่เลย นี่จ้าข้าวมันไก่ของแอล เดี๋ยวมา แต่งหน้ากัน โอลาลา สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ต่อไปก็ข้าวมันไก่เนื้อไก่นะคะลงไปเลย จ้ะ ข้าวมันไก่ของแอล แตงแอลบ่มีแตงบ่มีแอลก็จะกินกับ celery นี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้าแซ่บคือกัน นี่ ส่วนน้ำซุปของมันไก่แอลก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวสองต่อเลยค่ะ celery นี่เนาะผักชีหอมลงไปแซ่บคือเก่า ไปกินข้าวกันจ้าบัดนี้ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าข้าวมันไก่ของแอลนะคะสูตรง่ายๆตามสไตล์ของสาวแอลนะคะ มีอีหยังกระดัดแปลงกินได้จ้าเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปกินนำกันเนาะโอ้ยรูปร่างหน้าตาหิวแล้วจ้าน้ำลายไหลแล้ว เสร็จแล้วจ้าข้าวมันไก่ สูตรสาวเมืองเกินร้อยแซ่บแด้ กินนำกันนำแอล จ้า น้ำจิ้มเฮ็ดเอง สะใจรสเด็ดมากเลยจ้า คุณนอนแล้วคุณนอนแล้ว โอ้ยแซ่บ ข้าวมันไก่ สูตรง่ายๆของแอลนี่ล่ะ แตงบ่มีเด้แต่ว่าแอลกินกับเซลลี่ แซ่บๆ แซ่บคือเก่า จ้าเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือชีวิตในการ เฮ็ดกับข้าวของแอลเนาะจ้าเนาะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังจ้าเพื่อนๆทุกคนเฮ็ดได้นะคะ ทุกคนทำได้ บ่ต้องให้มันตรงตามจุดเป๊ะๆจ้าเพื่อนๆดัดแปลงกิน เนาะเพราะว่า เขาอยู่ต่างแดนนะคะแนวใดดัดแปลงกินได้ก็จะดัดแปลงจ้าเพื่อนๆประหยัดไปหลายนะคะบ่ต้องเฮ็ดตามสูตรบ่ต้องเฮ็ดตามไผ มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นจ้ะเพื่อนๆเฮากินบ่แม่นผู้อื่นกินจ้ะถ้าแซ่บเฮาเฮาก็มีความสุขนะจ้ะเนาะ รักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บ